ดวงดาวจรัสแสง เปล่งรัศมีประกาย ประกาศให้รู้ว่าเยซูมาบังเกิดในวันนี้เหล่านักปราชญ์เดินตาม
พ่อแม่พี่น้องลูกหลานทุกๆท่านนะที่มาให้เกียรติร่วมงานในครั้งนี้นะคะ สิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยมูลนิธิ ภัตกิจ YOOKprakun ได้ให้เกียรติมาร่วมงานกับเรานะคะ แล้วก็ขอเชิญทุกท่านนะคะ ได้รับทราบเกี่ยวกับ วันสำคัญ ของวัน Christmas นี้ สำคัญอย่างไร
พระเยซู เราน้อมรับพระองค์ประกาศพระองค์เป็นราชา สถิตที่นี้ อยู่ท่ามกลางพวกเรา เรายกพระองค์นมัสการ
ลูกขอเชิญพระเยซูคริสต์ เข้ามาเป็นพระเจ้า เข้ามาเป็นแพทย์ ผู้รักษา อาการเจ็บป่วยของลูก
เราเป็นพระเจ้า ผู้รักษาเจ้า เราเป็นเจ้านายแพทย์ของเจ้า เราทรงถ้อยคำและรักษา เจ้าให้หาย เราเป็นเจ้านายแพทย์ของเจ้า
คุณป้าบุญรอด คุณป้าเป็นอะไรมาคะ
คุณป้าบุญรอดปวดขาปวด ปวดในข้อนานหรือยังคะ นานแล้วนานแค่ไหนคะ หลายเดือนเลยใช่ไหมคะ แล้วเมื่อเมื่อสักครู่นี้ทำยังไงถึงหายคะเนี่ย อธิษฐาน
อธิษฐาน
แล้วตอนนี้เป็นไงคะ
รู้สึกสบาย
สบายหายแล้วเนาะตอนแรกทำอย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้ตอนนี้ทำได้ไหม อ่ะอ๋อตอนแรกนี่ยกอย่างนี้ไม่ได้แล้วตอนนี้ยกได้ยังคะอันไหนยกให้เพื่อนๆดูหน่อยสิยกสักห้าชุดสิหนึ่งสองโอ้ อ่ะตบมือให้พระเยซูหน่อยพระเยซูรักษาคุณป้าบุญรอด
ชื่อน้องเจเจนะคะเป็นอะไรมาครับ เป็นอะไรนะ
อา อาการมันเป็นยังไงคะไอ้ไม่สบายที่ว่าเนี่ย
เมื่อกี้บอกว่าเป็นอะไรนะปวดฟันเหรอลูกปวดฟันแล้วตอนนี้หายหรือยังครับ หายแล้วหายเลยเหรอครับใครรักษาครับ พระเยซูรักษา
นะคะ คนนี้ปวดฟันอีกแล้ว อ๋อปวดข้างไหนยังไงกันคะปวดฟันข้างไหนคะ
เล่าสิลูกเป็นยังไงครับ
ข้าง ข้างซ้าย
ตอนนี้มันหายปวดเลยเหรอมันหายตึ๊บตึ๊บตึ๊บข้างในเลยใช่ไหม
หายไปพอนิดนึงครับ
ในนามพระเยซูคริสต์
ในนามพระเยซูคริสต์
จงหายหมดเลย
จงหายหมดเลย
ไม่ปวดอีก
ไม่ปวดอีก
เพราะพระเยซู
เพราะพระเยซู
รักษาผมแล้ว
รักษาผมแล้ว
ขอบคุณครับพระเยซู
ขอบคุณครับพระเยซู
อาเมน
อาเมน
อ้าวเป็นยังไงหายหรือยัง เป็นยังไงกัน
เช็คก่อนเลย
หายไหม
ไม่รู้สึกนะ
ไม่รู้สึกเจ็บแล้วเขาเรียกว่าหายแล้ว
แปลว่าหายแล้ว ฮาเลลูยา
อาจารย์ค่ะอาจารย์น้องต้นเลยลูก
ชื่อฟ้า
ชื่อฟ้าน้องฟ้าเป็นอะไรมาคะ
ปวดฟัน
มันยังไงกันล่ะเนี่ย
แล้วตอนนี้หายหรือยังคะ
หายแล
หายเล้ยเหรอลูก
ว ขอบคุณพระเยซู
อาตบมือให้พระเยซูหน่อยค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ตะวันรุ่งครับ
ตะวันลูกเป็นอะไรมาลูก
ปวดหัวครับ
ปวดหัวแล้วตอนนี้เป็นยังไงคะ
หายแล้วครับ
หายไปเลยเหรอครับ
ครับ
ใคร
ชื่ออะไรครับ
โฟกครับ
ชื่อน้องโฟกน้องโฟกเป็นอะไรมาครับ
โดนเพื่อนชกหน้าครับ
แล้วเป็นยังไงลูกหน้าเป็นอะไรครับ
หายแล้วครับ
เป็นอะไรที่หน้าครับ
ตตอนแรกเป็นยังไงลูก
ตาบวมครับ
ตาบวม
แล้วตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ล่ะ
หายแล้วครับ
โอ้ มันยุบเลยเหรอคะ
ก่อนหน้านี้มันเป็นอะไรมาลูกที่บอกว่าโดนชกมาตาบวมตาเขียวหรือว่าเป็นอะไรครับ
เขียวครับ
เขียววันนี้ยังเขียวอยู่เหรอ
รู้สึก
ก็ยังครับ รู้สึกดีแล้วครับ
รู้สึกดีรู้สึกหายเจ็บเลยเงี้ยเหรอ
รู้สึกดีหายเจ็บนี่มันมันไม่มีรอยบวมเลยนะคะ ขอบคุณพระเยซูบอกขอบคุณครับพระเยซูสิลูก
ขอบคุณครับพระเยซู
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเจมส์ครับ
น้องเจนเป็นอะไรมาครับ
โดนหมากัดเมื่อวานนะครับ
โดนหมากัดเมื่อวานนี้เป็นรอยแผลกัดอยู่เลยนะคะแล้วมันเป็นยังไงคะเจ็บเหรอลูก
ครับมันปวดมากเลยและ
ปวดมากแล้ว หายเลยเหรอคะ
ครับ
ไม่เจ็บอีกเลยขอบคุณพระเยซู
ครับ ขอบคุณพระเยซู
อาเมนเด็กชายพิพัฒน์พงศ์ ค่ะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ สุขสันต์วัน Christmas ค่